อาเจดูอันไหนต่อครับลูก
A boat.
Yes.
Two. A jet ski.
Yes.
A submarine. A submarine.
Yes.
Today we learn about the shape and the color, okay?
Yes.
Are you okay?
Yes.
Bigger star. The big star, okay. What color?
Pink.
What shape of the pink?
Triangle.
Yes.
I want to have this one. This.
Ah, bigger house.
And this. Yes.
Uh-huh.
And this
And the small house?
one.
Door or the window? This one is the door or the window?
Door.
Door. Okay. เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นกระบะทรายกันนะคะ โอเค เขียนชื่อตัวเองสิครับ
P
สะกดดังๆด้วยครับ
P
P แล้วอะไรครับ
H
H แล้วอะไรครับ
O
O แล้วอะไรครับ อ่านว่า
L พล
โอเคตบมือให้ตัวเอง เก่งมาก ภาษา
พอ
อันนี้สออะไรคะ
สบริสี
เก่งมาก แล้วก็สระอะไรตัวสุดท้าย
อาสาพออาภาสบริสีอาสา
อ่านว่า
ภาษา
โอเค เก่งมาก ตบมือ
สวัสดีค่ะพบกับมิสมัธยานะคะแล้วก็คุณแม่เอื้ออารีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขออนุญาตคุณแม่มาสัมภาษณ์นะคะ
ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ
สบายๆเป็นกันเองนะคะคุณแม่
โอเค ได้ค่ะ
ค่ะคำถามนะคะที่หนูอยากจะสัมภาษณ์คุณแม่เกี่ยวกับเรื่องการเรียนออนไลน์นี่แหละค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะในมุมมองของคุณแม่นะคะเกี่ยวกับการเรียนออนไลน์นี่คุณแม่มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ
ความคิดเห็นคุณแม่คิดว่าทางโรงเรียน Sarasas ได้จัดทำการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยก็ค่อนข้างดีมากๆนะคะ เพราะว่าสำหรับเด็กเล็กเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดว่าเขาก็จะมีคลิปสั้นๆ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ที่มาให้เด็กดูนะคะ แล้วก็ในคลิปนั้นก็จะมีกิจกรรม
ค่ะ ค่ะ
ให้เด็กได้เหมือนร่วมสนุก
ค่ะร่วมสนุกไปกิจกรรมนั้นด้วย
ใช่ เหมือนอยู่ในชั้นเรียนกับคุณครูค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่คุณแม่รู้สึกว่าน้องเนี่ยน้องไอเจให้ความสนใจมากๆคือคลิปที่จะมีคุณครูในโรงเรียนอยู่ในคลิปการสอนนั้นนะก็ถือว่าเป็นการทำการเรียนการสอนออนไลน์ที่ตรงจุดกับเด็กเล็ก
ค่ะ อ๋อ ค่ะ กิจกรรมร่วมค่ะแล้วก่อนที่เราจะเริ่มเรียนออนไลน์เนี่ยค่ะคุณแม่มีการปรับตัวแล้วก็เตรียมตัวอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ อ๋อ ก็อันดับแรกเลยค่ะก็คือโน้ตบุ๊กซึ่งก็มีอยู่แล้วก็เลยไม่ได้มีความยุ่งยากแล้วก็ที่บ้านก็มี
ค่ะ
Wi-Fi อยู่แล้วก็เลยง่ายต่อการที่เราจะเรียนอะนะคะแต่ว่าปัญหาหลักก็คือเรื่องของการสร้าง
ค่ะ
routine
ให้มีระเบียบวินัยมากขึ้น
ให้กับเขา ใช่ให้เหมือนอยู่โรงเรียนคือโรงเรียนมีระเบียบในเรื่องของการเรียนยังไงอยู่บ้านก็ต้องเป็นอย่างนั้นดังนั้นอยู่เล่นได้ถึงเวลานี้หลังจากนั้นก็คือมาเรียนปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของเวลาของผู้ปกครอง
ค่ะ
แต่ก็คุณแม่ก็พยายามปรับอะค่ะให้สามารถมีเวลาที่ตรงกับเขาได้
ค่ะ ให้ดีที่สุดให้เหมาะกับเขานะคะ
ใช่ ใช่ก็เลยทางบ้านก็เลยไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการเรียนออนไลน์เท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ ค่ะและในวันจันทร์นี้นะคะเป็นวันที่1กุมภาพันธ์นะคะก็จะเป็นการเปิดเรียนวันแรกคุณแม่นะคะมีการเตรียมตัวแล้วก็รับมือกับการเปิดเรียนวันแรกยังไงคะ
ค่ะ เปิดเรียน ค่ะ อันดับแรกเลยก็คิดว่าโรงเรียนตัวของโรงเรียนเองเนี่ยก็น่าจะมีการเตรียมความพร้อมในการรับมือ
ใช่ค่ะมีมาตรการป้องกัน
มาตรการอย่างดี
ค่ะ
จากเห็นจากเมื่อปีที่แล้วก็รู้สึกว่าก็มีการให้เด็กเว้นระยะห่างมีอะไรพวกนี้แล้วก็มีการบังคับให้เด็กใส่หน้ากากอนามัย
ค่ะ
ซึ่งสำหรับตัวของคุณแม่เองเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วที่เกิดสถานการณ์โควิดนะคะก็มีการฝึกน้องให้ใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านและเมื่อกลับเข้าบ้านทุกครั้งก็ต้องล้างมือหรือแม้แต่อยู่ข้างนอกทำกิจกรรมอะไรสมมุติว่าเดินขึ้นรถจับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ประตูรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขึ้นรถเสร็จก็ต้องใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือซึ่งณตอนนี้น้องก็มีความเคยชินกับการเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้วในเรื่องของ
มีวินัยของตัวเองไปแล้ว
ใช่ใช่ดังนั้นก็เลยไม่ค่อยกลัวในเรื่องของว่าลูกตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่แล้วพอมาทราบว่าโรงเรียนมีมาตรการในการที่จะป้องกัน ซึ่งรู้สึกว่าคุณครูจะค่อนข้างจะแบบให้ความสำคัญมากๆเลยก็เลยรู้สึกว่าก็มีความมั่นใจขึ้นจากที่มีความกังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
สถานการณ์ ในโรงเรียนก็น่าจะเหมือนกับอยู่ที่บ้านก็คือมีการดูแลป้องกันตัวเอง
ค่ะในส่วนตรงนี้นะคะนิสก็บอกคุณแม่ตรงๆว่าตอนนี้โรงเรียนเตรียมพร้อมอย่างมากในเรื่องของมาตรการการป้องกันมีการเตรียมความพร้อมที่จะเปิดในวันจันทร์นี้นะคะคุณแม่ไม่ต้องกังวลใดๆเลยค่ะ
ดี ค่ะ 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 ได้ค่ะคุณแม่ก็คิดว่าคุณแม่เชื่อมั่นนะคะในมาตรการของโรงเรียนที่จะมีออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่ามั่นใจก็พร้อมที่จะส่ง
ค่ะ
ลูกเข้าไปเรียน
วันจันทร์เราพร้อมกันนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะน้องอยากไปโรงเรียนมากเลยค่ะตอนนี้
ค่ะ
<laughs> คิดถึงเพื่อนๆและคุณครู
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วในวันนี้นะคะนิสก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่นะคะที่ให้ความร่วมมือกับกิจกรรมในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้ ยินดีมากๆค่ะยินดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
โอ้โหบรรยากาศนี่แบบว่าน่ารักมากๆเลยค่ะ
ใช่เด็กๆนี้ให้ความสนใจในการเรียนออนไลน์มากเลยไม่ว่าจะเป็นแผนกอนุบาลประถมแล้วก็มัธยม
ค่ะก็พวกเรานะคะขอให้ทุกคนนะคะฝากติดตามนะคะเพจ Extra Activities นะคะแล้วไว้พบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย